Hello and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We hope that you're doing well today.
เราก็หวังว่าวันนี้คุณจะสบายดีนะครับ
If you're not, you will be doing well soon.
ถ้าตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวรับรองว่าสบายดีแน่นอน
Because the Word of God will encourage you, strengthen you.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นกำลังใจให้คุณแล้วก็เสริมกำลังให้คุณมีความเข้มแข็งขึ้น
But we're so glad that you have joined us today again.
แต่ว่ายังไงก็ตามเรารู้สึกดีใจนะครับที่วันนี้คุณมาศึกษาพระคัมภีร์กับเราอีกครั้ง หนึ่ง
You know, don't forget in the comment section to let us know where you're listening from, which province, which country.
ก็อย่าลืมนะครับในคอมเมนต์นะบอกให้เรารู้นิดนึงนะครับว่าคุณเนี่ยรับฟังคำเทศนาของเราจากที่ไหนคุณมาจากจังหวัดอะไรประเทศอะไรนะครับ
All right, so today
และในวันนี้นะครับ
we will talk about faith and patience.
เราจะมาพูดถึงเรื่องของความเชื่อและความ อดทน
You know, faith and patience must go together.
ความเชื่อและความอดทนจำเป็นจะต้องไปควบคู่กันเสมอ
You know, the promises of God are true.
คุณรู้ไหมครับว่าคำสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเป็นความจริงอยู่ตลอดเวลา
And in the different situations of life, God wants us to stand on His promises.
และในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตนะครับพระเจ้าเองยังอยากจะให้เราเนี่ยยืนหยัดมั่นคงเชื่อในคำสัญญาของพระองค์เอาไว้
You know, until the answers manifest, until the blessings manifest in our lives.
จนกระทั่งคำสัญญานั้นพระพรในเรื่องนั้นนะครับเกิดขึ้นตามนั้นจริงๆ
As far as God's word is concerned, it works all the time.
คือถ้าเราพูดถึงถ้อยคำของพระเจ้าแล้วยังไงก็ต้องเกิดผลตามนั้นอยู่ แน่นอน
You know, but many times in the natural, there are obstacles.
แต่ว่าหลายๆครั้งในฝ่ายธรรมชาติมันก็มีอุปสรรคมากมายเหมือนกันนะครับ
You know, sometimes we look at the natural realm and we become discouraged because the answers don't come in the time we want them to come.
บางครั้งเรามองดูแต่ฝ่ายธรรมชาติเราก็เริ่มรู้สึกท้อใจเพราะเราไม่ได้เห็นคำตอบตามเวลาหรือตามใจที่เราอยากจะเห็นเกิดขึ้นเลย
But I want to assure you today,
แต่วันนี้ผมอยากจะเปิดเผยให้คุณเห็นนะครับ
keep standing on the Word of God.
อยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยยืนหยัดบนคำสัญญาของพระเจ้าต่อไป
God's Word is true.
ยังไงถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริงเสมอ
God's Word works.
ถ้อยคำของพระเจ้ายังไงก็จะได้ผลตามนั้นเสมอ
And, and God is faithful to His promises.
และพระเจ้าเองซื่อสัตย์ต่อคำสัญญาของพระองค์ด้วย
So don't let the enemy lie to you and say,
อย่ายอมให้ศัตรูมาโกหกคุณนะครับโดยการบอ กว่า
it's been too long.
โอ้ยมันนานไปแล้วหรือเปล่า
You've been believing for too long.
คุณก็เชื่อมาต้องนานแล้วไม่ใช่หรอ
Just give up.
ตอนนี้อ่ะไม่เชื่อแล้วไหมดีไหมแบบยอมแพ้ดีกว่า
It, it's not gonna change.
เพราะมันคงไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วแหละ
You cannot be healed.
คุณไม่มีทางจะหายโรคได้ แล้ว
You know, and the devil wants to bombard us with this kind of lies.
คือ มารมันก็ต้องการที่จะมาหยอดมาแหย่ด้วยคำโกหกเหล่านี้นะ ครับ
And this is why it's important
และนี่จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆ
that we believe, but also believe with patience.
ที่เราเชื่อแล้วก็จริงแหละแต่เราก็ต้องเชื่อด้วยความอดทนแล้วก็คือเชื่อไปเรื่อยๆ
And that's how we see the Word of God working in our lives.
แล้วการเชื่อแบบนี้แหละจะทำให้เราได้เห็นว่าคำสัญญาของพระเจ้าปรากฏขึ้นจริงในชีวิตของเรา
Let's look at Luke eight fifteen.
ตอนนี้ให้เรามาดูในลูกาบทที่แปดข้อสิบ ห้านะครับ
And this is part of the parable of the sower and the seed.
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในคำอุปมาของผู้ ผู้หว่านเมล็ด พืช
And this part is talking about the good ground.
และตรงนี้พูดถึงเรื่องของดินดีนะ ครับ
And we're going to learn now why the good ground is the good ground.
เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าทำไมล่ะดินดีมันเป็นยังไง
It says here,
ในข้อนี้นะครับได้บอกว่า
but the ones that fell on the good ground are those who, having heard the word with a noble and good heart, keep it and bear fruit with patience.
และซึ่งตกที่ดินดีนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียรนะครับ
You know, the first thing we need to realize
อย่างแรกเลยที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือ
is that the seed of God's word never fails.
เมล็ดแห่งถ้อยคำของพระเจ้าไม่มีวันล้มเหลวนะครับ
God's word always works.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้ผลอยู่เสมอ
But here it says
แต่ตรงนี้ได้บอกว่า
that the good ground, which is, which is the heart that receives the word of God,
คือดินดีตรงนี้ก็หมายถึงว่าหัวใจที่เปิดรับถ้อยคำของพระเจ้านะครับ
the good ground is a good ground because
เหตุผลที่เป็นดินดีตรงนี้นั้นคือ
it does three things.
ดินดีตรงนี้จะทำให้เกิดสามอย่างด้วยกัน
It hears the word of God.
เป็นสิ่งที่เรียกว่าฟังถ้อยคำของพระเจ้า
It hears the word of God.
เป็นเป็นดินที่ฟังถ้อยคำของพระเจ้านะ
See,
ครับ
a good ground
ดินที่ดีเนี่ย
is a heart that hears the word of God attentively.
คือดินก็เปรียบเสมือนใจนะครับซึ่งหมายถึงว่าใจของคนคนนั้นเนี่ยตั้งใจฟังถ้อยคำของพระเจ้าเป็นประจำ สม่ำเสมอ
It's not casual listeners,
ไม่ใช่ว่าฟังไปเรื่อยๆผ่านหูเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
but they hear the word of God with their heart.
แต่เป็นคนที่ตั้งใจฟังแล้วรับเอาด้วยหัวใจเสมอ
So a good ground hears the word of God.
ดังนั้นดินที่ดีตรงนี้ก็หมายถึงว่าคนนั้นมีหัวใจที่จะรับฟังถ้อยคำพระเจ้า
And secondly,
และอย่างที่สองนะครับ
the good ground keeps the word of God.
ดินที่ดีนั้นก็จะเก็บรักษาถ้อยคำของพระเจ้าเอา ไว้
It keeps the word of God.
คือเก็บรักษาถ้อยคำเอา ไว้
It does not allow anything to steal the word of God, the promises of God from their heart.
จะไม่ยอมให้อะไรที่เกิดขึ้นมาขโมยถ้อยคำของพระเจ้าที่เขาเก็บรักษาไว้ในใจ
And thirdly,
และอย่างที่สามนะครับ
a good ground is patient heart.
ดินที่ดีก็คือใจที่มีความอดทนรอคอย
So you and I know this,
คุณและผมก็รู้ใช่ไหมครับ
that sometimes
ว่าบางครั้ง
the promises of God to come to pass in our life takes time.
การที่คำสัญญาของพระเจ้าจะปรากฏออกมาในชีวิตของเราเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
And I cannot explain to you why it happens like that.
แต่ผมก็ไม่สามารถจะอธิบายให้คุณเข้าใจได้นะคะว่าทำไมมันจะต้องเป็นแบบนั้นด้วย
All I can say is this.
แต่สิ่งที่ผมสามารถจะบอกคุณได้ก็ คือ
The Word of God always works. The promises of God are always true.
คือถ้อยคำของพระเจ้าได้ผลเสมอและคำสัญญาของพระเจ้าก็เป็นจริงนะ ครับ
And so we need to add patience to our faith.
เราก็จำเป็นจะต้องอดทนรอคอยอ่าด้วยความเชื่อของเรา
Once we hear the Word of God,
เมื่อคุณได้ยินถ้อยคำของพระเจ้าแล้ว
stand strong in the Word of God. Don't allow anything to move you out of the Word of God.
ให้คุณตัดสินใจที่จะยืนหยัดเชื่อตามถ้อยคำนั้นต่อไปอย่ายอมให้สถานการณ์ที่คุณเห็นและเกิดขึ้นอยู่รอบตัวมาทำให้คุณรู้สึกไม่เชื่อในถ้อยคำนั้น
You know, that's called patience.
เพราะตรงนี้แหละที่เราเรียกว่าเป็นความอดทนนะ ครับ
You know, patience is not just waiting.
ความอดทนไม่ใช่แค่มานั่งรอเฉยๆแต่ถ้าเราดูความหมายของคำว่าความอดทนจากพระคัมภีร์
Now, patience, according to the Bible, is believing the Word of God for as long as it takes.
คือการเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้าไปเรื่อยไม่ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน ก็ตาม
You know, don't live by your own clock.
อย่าไปดำเนินชีวิตตามนาฬิกาของตัวคุณ เอง
Don't say that if the Word of God don't work in one week, I'll give up.
อย่าบอกว่าฉันให้เวลาถ้อยคำของพระเจ้าหนึ่งอาทิตย์ถ้าไม่เกิดผลฉันก็จะไม่เชื่อตาม นี้แล้วนะ
If it doesn't work in two weeks, I'll give up.
หรือว่าในสองอาทิตย์ถ้ายังไม่เห็นผลเกิดขึ้นฉันก็จะไม่เชื่อแล้ว
No, that's not faith and patience.
ตรงนั้นไม่ใช่เรียกว่าความเชื่อและความอดทนรอนะครับ
Patience means
คำว่าอดทน รอตรงนี้หมายถึง
we trust in the Word of God.
เราวางใจในถ้อยคำพระเจ้า
We stand in the Word of God
เรายืนหยัดอยู่บนถ้อยคำของพระเจ้า
until we see the results manifest in our lives.
จนกระทั่งเราเห็นผลลัพธ์ตามนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
I'm telling you,
ผมบอกคุณเลยนะ ครับ
the moment you decide to trust and stand in the Word of God,
ทันทีที่คุณตัดสินใจที่จะยืนหยัดเชื่อวางใจในถ้อยคำของ พระเจ้า
you know, the enemy will fight you.
คุณรู้ไหมยังไงศัตรูเนี่ยมันไม่ปล่อยคุณไว้เฉยๆแน่นอน
He will bring all kinds of distractions
มันก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเพื่อหลอกล่อดึงความสนใจของ คุณ
to make you give up on the Word of God.
และทำให้คุณตัดสินใจยอมแพ้ไม่เชื่อในถ้อยคำอีกแล้ว
And so keep reading those promises.
ก็ให้คุณอ่านตอกย้ำในคำสัญญานั้นไปเรื่อยๆนะ ครับ
Even when you don't feel like it.
ถึงแม้ว่าตอนนั้นคุณไม่รู้สึกอยากจะทำ ก็ตาม
Even when you feel like giving up.
ถึงแม้คุณรู้สึกอยากจะยอมแพ้ถอดใจไปแล้ว
Read the promises of God.
ก็ให้อ่านคำสัญญานั้นไปเถอะ
Make a list of scriptures.
ก็คือจดข้อพระคัมภีร์เหล่านั้นลงมา
If it is about healing,
ถ้าเป็นเรื่องของการหายโรค
make a list of scriptures about healing.
คุณก็จดเกี่ยวกับข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการหายโรคลง ไป
If it's about provisions,
ถ้าเป็นเรื่องของการจัดเตรียม
make a list about, uh, provisions.
คุณก็เขียนรายการการจัดเตรียมคำสัญญาเหล่านั้นลงไป
And read those promises every day.
และให้คุณเนี่ยอ่านทบทวนในคำสัญญาเหล่านั้นตอกย้ำลงไปทุกวัน
And keep speaking those promises from your mouth.
แล้วก็พูดตามคำสัญญาเหล่านั้นออกมาด้วยปากของคุณ
Don't let the devil make you give up.
อย่ายอมให้มารทำให้คุณต้องถอด ใจ
You know, when we receive the promises of God
เพราะเมื่อเราได้เปิดใจรับคำสัญญาของพระเจ้า
and we stick with it with patience,
แล้วคุณเนี่ยยึดติดกับคำสัญญานั้นไว้ด้วยความเพียรเสมอ
you will see victory.
คุณจะได้เห็นชัยชนะอย่างแน่นอน
You will see that healing.
คุณจะได้เห็นการหายโรคนั้นเกิดขึ้น แน่นอน
You will see the provision of God.
คุณจะได้เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าอย่าง แน่นอน
You will see the power of God change your circumstances.
คุณจะได้เห็นพลังของพระเจ้าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้คุณใหม่
And many times,
แล้วหลายๆครั้ง เอง
you just have to stand believing.
คุณก็แค่จำเป็นต้องยืนหยัดเชื่อต่อไป
You know, one translation says
ในฉบับการแปลเล่มหนึ่งนะครับได้บอกไว้ ว่า
that when people, some people hear the word of God,
มีบางคนที่ได้ยินถ้อยคำของพระเจ้า
they cling to it
แล้วเขาก็เหมือนยึดมั่นเอ็นเอียงไปทางถ้อยคำนั้น
and patiently produce a huge harvest.
แล้วก็อดทนรอคอยในที่สุดเขาก็เห็นผลผลิตอย่างมหาศาลเกิดขึ้นใน ชีวิต
You know, that's what farmers do.
และนั่นก็คือสิ่งที่ชาวนาชาวสวนเขาทำถูก ไหมครับ
They plant a seed
เขาก็หว่านเมล็ดพืชลงไป
and they don't wake up the next morning and say, oh, there, there's no harvest, so I'll just dig out the seed and throw it away.
ไม่ใช่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นมาอ้าวยังไม่เห็นมีผลผลิตเก็บเกี่ยวเลยตัดสินใจขุดแล้วก็เอาเมล็ดนั้นน่ะออกมาอีก
No, they know that Even though nothing is growing above the ground,
เขาไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะเขารู้ว่าถึงแม้จะไม่เห็นอะไรงอกขึ้นมาบนพื้น ดิน
the seed is taking root under the ground.
แต่เมล็ดนั้นน่ะมันกำลังออกรากลึกลงไปในดิน อยู่
And in the right season,
และเมื่อถึงฤดูที่เหมาะ สม
you know, it'll produce a harvest.
ยังไงมันก็จะมีผลผลิตเกิดขึ้นอย่าง แน่นอน
So when you stand in the promises of God,
เมื่อคุณเองยืนหยัดมั่นคงในคำสัญญาของพระเจ้า
the harvest season will come.
ยังไงฤดูการเก็บเกี่ยวของคุณก็ต้องเกิดขึ้นนะครับ
You know, my wife and I, we've been pastoring for what, like fifteen years?
ผมกับภรรยาเราก็เป็นศิษยาภิบาลกันมาถึงประมาณสิบห้าปี แล้ว
And I have been in the ministry for twenty years.
และผมเองทำงานรับใช้มาประมาณสักยี่สิบกว่า ปี
You know, the things that we've been believing for many years.
มันก็มีสิ่งต่างๆที่เราเชื่อพระเจ้ามาตั้งหลายปีนะครับ
Now we're beginning to see some of those things come to pass.
ตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มเห็นบางอย่างที่เกิดขึ้นตามนั้น
There were many times we wanted to give up.
มันมีหลายครั้งที่ผ่านมาที่เราเองก็อยากจะถอดใจ
But we had to do what we are telling you to do.
แต่เราก็ยังจำเป็นต้องเลือกทำตามสิ่งที่เราบอกให้คุณทำวันนี้
Stand on the Word of God.
ยืนหยัดบนถ้อยคำต่อ ไป
Keep speaking the Word of God.
พูดตามถ้อยคำตรงนี้ต่อไป
Don't listen to the lies of the enemy.
อย่าไปฟังเสียงคำโกหกของศัตรู
And day by day,
วันแล้ววันเล่า
keep trusting in the Word of God.
ก็ให้คุณเนี่ยวางใจในพระเจ้าต่อ ไป
And we are seeing some harvest right now.
และตอนนี้เราก็ได้เห็นผลผลิตบางอย่างบางส่วนเกิดขึ้น
But we had to stand patiently.
แต่เราเองก็จำเป็นต้องยืนหยัดด้วยความอดทนรอคอย
You know, waiting patiently,
การที่เราเนี่ยอดทนรอคอยนะครับ
it's not just complaining, complaining, complaining until the men, until the answer comes.
ไม่ ไม่ใช่เหมือนอดทนรอคอยแต่ในระหว่างนั้นก็บ่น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 อะไรไปด้วยแล้วก็รอจนกว่าผลผลิตจะเกิด
No, that's not faith and patience.
อันนั้นไม่ใช่เรื่องของความเชื่อและความอดทน
Patience means,
ความอดทนนั้นหมาย ถึง
you know, every day we're declaring the Word of God.
คือทุกวันเนี่ยเราก็ประกาศถ้อยคำของพระเจ้าออก มา
Every day we're focused on the Word of God.
ทุกวันเราก็จดจ่อที่ถ้อยคำของ พระเจ้า
And when you do that,
และเมื่อคุณทำแบบ นี้
you know, it'll happen just like the scripture here says.
มันก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างที่ข้อพระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้
And patiently produce a huge harvest.
แล้วก็เกิดผลนะครับด้วยความเพียร
So all I'm saying today is this.
สิ่งที่ผมพูดกับคุณในวันนี้ก็คือ
Don't quit believing the Word of God.
อย่าเพิ่งถอดใจยอมแพ้ให้เชื่อตามถ้อยคำต่อไป
Don't give up,
อย่าเพิ่งยอมแพ้
because your healing is here.
เพราะว่าการหายโรคของคุณจริงๆมันอยู่กับคุณ
Your provision is here.
การจัดเตรียมก็อยู่ในคุณ
Your victory is here.
ชัยชนะก็อยู่กับคุณ
Your circumstances will change
สถานการณ์ของคุณยังไงก็ต้องเปลี่ยน
because God's word is true.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเป็นจริง เสมอ
And all you need to do
สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำ
is consistently stand patiently.
คุณยืนหยัดด้วยความอดทนเชื่อมั่นในคำสัญญานี้ต่อไป
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you
พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์
for your word is true.
เพราะถ้อยคำของพระองค์เป็นความจริง
Your promises works.
คำสัญญาของพระองค์ได้ผล
Your word never goes back empty,
ถ้อยคำของพระองค์ไม่เคยกลับไปหาพระองค์อย่างว่างเปล่า
but it accomplishes what it is sent forth for.
แต่ทรงกระทำให้สำเร็จตามที่ถ้อยคำถูกส่งออกไป
Today I choose
วันนี้ลูกเลือก
To lay down my emotions,
ที่จะวางสิ่งที่เป็นอารมณ์ของลูก ลง
to lay down negative feelings,
วางอารมณ์ที่ไม่ดีลง
and choose to stand on your word,
แล้วเลือกที่จะยืนหยัดบนถ้อยคำของ พระองค์
to put my confidence in your promises.
ที่จะมีความมั่นใจในคำสัญญาของ พระองค์
And Father, I declare
พระบิดาลูกประกาศว่า
that your word is working mightily in my life.
ถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของ ลูก
Your word is bringing the answers.
ถ้อยคำของพระองค์กำลังนำคำตอบให้ปรากฏออก มา
Your word is turning the circumstances around.
ถ้อยคำของพระองค์กำลังเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวให้ลูกใหม่
Your word is healing my body.
และถ้อยคำของพระองค์กำลังเยียวยารักษาร่างกายของลูก อยู่
Your word is working in my husband. Your word is working in my wife,
ถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานในสามีและภรรยาของลูก
in my children,
ในชีวิตของ ลูกๆทุกคน
in my family.
ในครอบครัวของลูก
I believe
ลูก เชื่อ
that your word is working mightily.
ว่าถ้อยคำของพระองค์กำลังทำงานอย่างมหาศาล
Thank you, Father,
ขอบคุณพระบิดา
for victory
สำหรับชัยชนะ
and for a harvest,
และสำหรับผลผลิตมากมายของเรา
a harvest of answers in my life.
เป็นผลผลิตเกี่ยวกับคำตอบทุกเรื่องในชีวิตของลูก
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. So stand on the word of God,
ให้เรายืนหยัดในถ้อยคำของพระเจ้าต่อไปนะครับ
declare the promises of God,
แล้วก็ประกาศคำสัญญาของพระเจ้าออกมาจากปากทุกวันเลยนะครับ
and watch the word of God work mightily in your life.
และคุณคอยดูนะครับว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะสามารถทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณได้แน่นอน
Thank you for joining us.
ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์ กับเรา
We'll see you again next time.
เราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for following our teaching ministry on our YouTube channel.
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาติดตามฟังคำเทศนาและการสอนของเราผ่านทางช่อง YouTube นะครับ
It is such a joy and an honor for us to bring the truths of the gospel into your life.
เรารู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆที่มีโอกาสนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับคุณ
Please subscribe to our channel
อย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
so that you can receive notification when new sermons are uploaded.
เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดคำเทศนาใหม่ๆนะครับ
We know for sure that through the Word of God,
และเราก็มั่นใจมากเลยว่าโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
you'll walk in victory and God's purpose for your life.
จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะและจุดประสงค์ของพระเจ้าได้